วันนี้แอดมินครับผมฝึกตำแหน่งแอดมิน คนเยอะมากๆ ไลฟ์สองรอบแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ YUPP YUPP VLOG YUPP อาเฮียอะไร
แล้วตอนนี้เราไม่ได้อยู่กันแค่สองคนด้วยเพราะว่าเราเจอเคนดิก โอ้โห ดูเคนดิกขึ้นมาเนี่ย
เปอร์สตาร์
ถอดหน้ากากของคุณออกมาครับ
แล้ว
และนั่นคือหน้ากากหลุย
เย้ เย้
ต้นหัวไม้บวชเหรอ
ไม่ใช่กูร้อนเล่าให้ฟังก่อนเลย
โอเค
กูกะว่าแบบเอ้ยผมกูยาวกูไถออกข้างๆ
เท่ๆย mullet อะ
เออนิดนึงเสร็จปุ๊บเอาน้ำราดราดเย็ดแม่ไปดีกว่า
กดแม่งเลย
วันนี้เราก็มาอยู่เวทีอืมเวทีสามหนูมาแจมกับไฮคาแล้วพี่เนมก็มาแจมกับไฮคาเหมือนกันกับวง
ที่สาม
Don't try this at home
เฮ้ยกูไม่เคยพูดสำเนียงอย่างนี้ได้เลยอะ
ลองพูด
Don't try this at home
Yeah that's right วันนั้นอะพี่นั่งพี่นั่งบูลลี่หนูอยู่ครึ่งชั่วโมง
บุรีว่า
ว่าหนูไม่กินเห็ด
ก็มึงไม่กินเผ็ด มิลลี at เมษาร้านเมษาไทย cuisine นะครับ น้องหนวยน่ารักมาก มากินส้มตำและก๋วยเตี๋ยวเรือ เส้นเล็กไม่พริกไม่ผัก
เนี่ยเห็นไหมพี่แกดู
สงสารเนมมากตอนเนี้ย
ใครอยากเห็นหลุยเวียดหน่วย กดไลค์
เออ
คอมเมนต์ subscribe แล้วจะทำรายการสิ่งนั้นขึ้นมาให้เป็นจริง
เวลาเราพูดชื่อรายการพร้อมกันอ่ะอ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมึงเวียดกู
เออ เอามามึงเวียดกู
เออ อ่ากลับกลับมาที่งานวันนี้ก่อน
เฮ้ยให้เทนเล่นแล้ว
ไอเทนกำลังจะเล่นแล้ว
โอเค ขึ้นเพลงมานะมานีแล้วก็เดี๋ยวจะโดนป้อง
เดี๋ยวจะรถบอก
อ่ะ
เวอร์ชั่นแบบว่า Don't try this at home man
เดี๋ยวรอดูเลย
ไม่อยากให้เธอทักมานี่ฉันแค่อยากให้เธอ ขอเสียงให้ข้าวเหนียวมะม่วงแก้วหนึ่งเจ้
เด็กดื้อเด็กดื้อต้องโดนอะไรไหนนะ
พูดไม่ฟังเลยนะ ไม่น่ารักนะคะ
อันนี้เหนื่อยโคเชล่าอีก
ต้องขอบคุณพี่หลุยด้วยให้มาแจมโคตรมัน
มันมันมากจริง
Day to you Happy birthday to you
เฮ้ยเฮ้ย
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday อ้าว
Day to you
โอเค
Birthday
ขอบคุณครับ ขอให้ทุกคนที่อยู่นะตรงนี้เฮงๆรวยๆทุกคนครับผม
เฮ้ยขอให้พี่มีความสุขที่สุดในโลกแล้วก็อยู่กับหนูนานๆครับผม
อ่าเช่นกันแน่นอนทุกคนเหมือนกันนะครับ ขอให้มีความสุขขอบคุณครับ
เอาเปล่าเยยเปล่าเยย
Happy birthday
เป็นเกียรติใช่ค่ะ เป็นเกียรติ
เป็นแบบเนี่ยหน่วย support
ผมว่าอืมกระลองตองแต่งชอบพรศักดิ์สองแสง ได้แล้วสองแสนเดี๋ยว
แต่บอกที่เกียร์มีมีเกียร์อะไรบ้าง
กี่กระปุก
มันจะมีอ่าสมมุติว่าเกียร์ N นี่อะไร
no
No แปลว่า
ไม่ไม่ขับแล้วจอด
อ่ะเกียร์ว่างเกียร์ว่าง
เฮ้ยถูก
อ่าตัว P
Listen to me genius
ตัว P ตัว P
อุ้ยหัวล้านหัวล้านแล้วหนึ่งหัวล้าน อะไรอะไร
ตัว P ตัว P
parking
Parking
parking ขอจอดรถ
ตัว R
R เหรอ R คืออะไร
R คือ reverse
reverse
หลังอาหลัง
R หลัง
นี่
อะไรอะไรอะไร R หลัง R หลับอิมิเลตเถอะอะไร
ไม่รู้จักครับ
พ่อค้า
อ๋อ พ่อค้าแซบพ่อค้าแซบใช่เลยครับ ก็สนุกดีครับ ขายของเยอะมาก
เป็นเวลานานเท่าไรที่ไม่ได้เงยหน้าขึ้นไป มองท้องฟ้า
สวัสดีครับผมนายอัตตาเอ่อตอนนี้มาอยู่ที่บูธคนเท่คนหล่อมารวมตัวกัน ปีแรกเรามาเล่นเวที 5 นะครับ ก็ถือว่ามีความคืบหน้าพัฒนาการได้เล่นเวทีใหญ่ขึ้น เจอกันจ้า
วันนี้เราไม่ได้มาแค่คนเดียวนะฮะ เรามีแขกรับเชิญด้วยนะครับผม
สิบเจ็ดนาทีที่ฉันรอเธอ เธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทนมาแค่ไหนสิบเจ็ดนาทีที่ฉันรอเธอ เธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทนมาแค่ไหนสิบเจ็ดนาทีที่ทรมานไม่อยากให้เธอรู้ความในใจ
สนุกมาก เอาจริง
โคตรสนุกให้อันดับหนึ่งเลยที่ไหนเคยเคยเล่นมา
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆ ที่ผ่านมามันจะเครียดๆใช่
อ๋อเหรอ
เราจะกังวลแต่วันนี้รู้สึกแบบ ไปจ้า
ฝั่งขวาคือคนยืนแบบออกไปตรงตรงทางเดินเลยอะเยอะมากคนเยอะมาก
ใช่ใช่
ก็คือยังไม่เคยเล่นที่ไหนเลย ที่เราแบบเล่นด้วยกันได้เป็น 17 นาทีโดยสมบูรณ์ แล้วก็สมบูรณ์จริง ๆ สนุกมากครับ ถึงแม้ว่าฝนจะปรอยมาตอนท้ายแต่ว่าคนก็แบบนั่งอยู่
ก็ขอบคุณคนดูทุกคนด้วยวัน
ใช่
ใครได้ดูอยู่วันนี้
น่ารักมาก
ทุคนสุดยอดมากจริง
Think too much แล้วถึงเวลาที่ต้องเริ่ม
ๆครับผมเลโฟเบียครับของมิ้นครับฝากด้วยครับ
ดูดิดูดิ
shipper shipper
ดูดิ
เขาเป็น shipper
ก็พูดชื่อเพลง
อ๋อ
ร้อนตัวก่อนเลย
จ้า
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะขอบคุณมาก
AUTTA เฮ้ยแพ้มาเขียนโฟให้หน่อยดิวะโอ้
<laughs>
No one knows me no Gino blue cat blue only blue
นี่อยู่ข้างล่างข้างๆเวที
ทำไมสิ
มึงเก่งมากเลยอ่ะ
ไม่เขิน
หนูยืนแบบ กูไม่อยากร้องไห้เพราะว่ากูทามาสคาร่ามา แต่ว่า หนูภูมิใจในตัวพี่ชายหนูมากเลยทุกคน สุดยอดมาก อาตามันเก่งจริง ๆ แล้วหนูก็เชื่อว่าทุกคนก็รู้เหมือนกันแล้วหนูว่าภูมิใจในตัวมันมากเลย วันนี้หนูก็ดีใจที่ได้ขึ้นมาอยู่บนเวทีนี้กับพี่หนูก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะเฮ้ยร้องไห้เลยอะ
โอ้โหคนเขาอุตส่าห์เถินแล้ว
ขอโทษขอโทษ
ก็ก็ไม่เราไม่ค่อย โอ้ย คือเราเราแบบว่าไม่ค่อยจะพูด
พูดอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้นะเพราะว่าเขินนะ นี่ลูกศิษย์ผมครับ บอยแบนด์บอยแบนด์สวัสดีครับสวัสดีครับ มันเลยได้
ให้บอยแบนด์แล้วฉายแสง เหนื่อยเลยอะหนูนั่งเต้นได้เนี่ย โคตรเท่โคตรเท่
เฮียทำไมมันเหนื่อยวะ
มึงเต้นแรงมากอะ
วันนี้นะครับต้องลาไปก่อนกับ YUPP VLOG EP Cat Expo
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์
และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งตรงนี้ด้วยนะ
เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา YUPP
ลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ